เดี๋ยวบอกล็อกกล้องไม่ได้ยังเขาก่อนอย่างเป็นอย่างว่าคนละ
ของมาลัยมาถวาย ผ้าเจ็ดสีก็ได้
พอที่หันนี่เลยอย่างมา ก็ไม่ได้นี่ก็ที่หันด้วย หันเลยอย่างก็ ฮะน่ะตั้งนี่ฮะน่ะตั้งบนนั่นน่ะ
หันเลยแหละเลขอย่างนะ
558 เจ้า
558 หันจ้ะเดี๋ยวนี้ก็หันอยู่นี่เลยนี่
เจ้าหันแต่เลย เต็มเต็มเลยเนี่ย
เต็มเลยหันอยู่เนี่ย
เนาะ เต็มเลย
นี่ผมพอ
เออนะ
อาจารย์เอ้ย
ที่คุณนั่นน่ะตึงหันอยู่หันน่ะเรื่อง
เลขแปดอยู่เนี่ย
เออเลขแบกเลขแปดอยู่ตำบลนั่นตึงหันอยู่หันน่ะ
88นะ 88นี่ติดกันเลยอะ
เอาเขาอย่าพอตั้งบนเป็น 855 ก็ได้
แปดอยู่ตรงนี้เลขห้าสองตัว
เออ เออ
ตั้งลงขึ้นไปเป็น558
แม่น
โอเค
แล้วก็ตาประคำพอนี่ 88ลงมาตรงนี้
ใจแล้ว
เขาพอตั้งบนลงมากับ 855เออเดี๋ยวพอตั้งหลุมกันยังเดียวกันขึ้นตั้งบนกันยังเดียวกัน
ฮะ 5นี่
สองลายนี่พอลายลายเพ่กับยังลายพุ่นเนาะ
ใกล้หันแล้วเอาป้าท้ายเออ
เต็มเต็มได้สามตัวเต็มเต็มเนอะ
เดี๋ยวกัน นะถ้าเขาพอตั้งบนลงกับเป็น855พอตั้งหลุมขึ้นกันฮะ
เดี๋ยวจะซื้อ อาเจ็ดซื้อ
เลข8ไปทางนั้นตัวเนี่ยสองคนนะ เอาเลยน้องพอ
แม่นเอาผ้าเจ็ดสี
บุญพระเจ็ดสี
เอาให้ได้นะเอาให้ได้ก่อนสามตัวเต็มเต็มเลยถ้าเราอยู่ตั้งลงเป็น558แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ขอได้เจ้าน่ะ เดี๋ยวผ้าเจ็ด
ยะเลย แปดแปด
เออ
ข้างนี้กับยังตัวนี้ยังข้างนี้ยังเดียวกัน
เอา
สัตว์เต็มเต็มแผ่นเลยเนาะ
ชัดเจนเต็มแพทย์ถึงสองลายอย่างเดียวกันเลย
เต็มเลย
มาก็หันเลย
หัน
หันเลย
สองข้างอย่างเดียวกันเลย
ล่ะ
แม่นสองข้างยังเดียวกัน
ข้างนี้ก็ยังกัน
เออยังกันเลยเนาะแม่นก็ยังกันเลยสองข้างเออ
ขึ้นตั้งบนก็เป็น
เป๊ะเดือดล่ะ
ตัวเนี้ยเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยโปรดไฟแม่น้ำ
ว้า ซื้อผ้าเจ็ดสีมาถวาย
ซื้อผ้าเจ็ดสีมาถวายให้ดื้อ ขอได้เต็ม
ถ่ายปุ่นตัวก่อน
อันนี้หันก็ย้ายหันก็
มันนอนต้องมาแยงยังนั่นไหนปุ่นนะปุ่นฮือปุ่น